สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูปิ๊งนักจิตวิทยาวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ กับคลิปนี้ค่ะ 3 เคล็ดลับมัดใจคนในครอบครัวให้รักคุณแบบทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกค่ะปิ๊งบอกเลยว่าจะมัดใจให้คนในครอบครัวรักคุณแบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้นะคะ เราจะมา ทวีคูณความรักของคนในครอบครัวยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้วิธีหรือว่าเคล็ดลับที่ปิ๊งจะให้ในไลฟ์นี้แหละนะคะ มันพีคมันแพงมากนะ แล้วมันมีมูลค่ามากๆในการที่ คุณสามารถใช้ในการ ทวีคูณความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่หรือคู่ชีวิตของเพื่อนๆ กับใครก็ได้กับคนรอบตัวคุณก็ได้ กับคนที่ทำงานคุณก็ยังได้ กับเจ้านายคุณก็ยังได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ 24 ค่ะ 24 นะคะ แล้วปิ๊งจะแชร์ให้นะคะ แล้วปิ๊งจะแบ่งปันให้ในไลฟ์นี้ นะคะ ใครเข้าไลฟ์มาแล้วพิมพ์ทักทายกันมาหน่อยนะคะ พิมพ์ทักทายกันมาหน่อยแสงสวยไหม ชัดภาพชัดดีไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ ใครได้ยินทุกอย่างชัดเจนนะคะ อยากรู้ข้อมูลทุกอย่างแล้ว พิมพ์ 24 มาให้ปิ๊งได้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้ ดูภาพบรรยากาศตอนนี้ก่อนไหม ตอนนี้อยู่กับผู้คนมากมายเลยนะคะ ถ้าทุกคนได้เห็น ให้ทุกคนดูก่อน ชอบมากเลย สวยมากเลยนะคะ นะคะ สวยป้าทุกคนนะคะ สวยป้าโอ้ทางนี้ก็สวยนะ นี่นะคะ อยู่ที่นี่ที่ไหนอะนะคะ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะทุกคนนะคะ มาพูดคุยกันในบรรยากาศสบายๆยามเย็นแบบนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ ทักทายปิ๊งมาหน่อยนะ ใครเข้ามาแล้ว คุณสามารถแชร์ไลฟ์นี้แบ่งปันออกไปก่อนได้เลยนะคะ คุณสามารถแชร์ไลฟ์นี้แบ่งปันออกไปก่อนได้เลยนะคะ สวยไหมทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะคะ สวยเนาะ ท้องฟ้าก็สวยมากเลยอะนะคะ หลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดไปท้องฟ้าสดใสนะคะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ เหมือนปัญหาชีวิตคนไหม ดูดิ สวยมากเลยนะทุกคน ดูในมือถือยังสวยขนาดนี้เลยอะนะคะ นี่ไลฟ์จากมือถือนะ ไลฟ์จากมือถือเพราะว่า อยากไลฟ์เพราะว่าดูแบบอยู่ในสถานที่ที่มันสวยแล้ว แล้วก็พลังงานดีๆ เห็นปะ ข้างหลังคนออกกำลังกายเต็มเลยทุกคนนะคะ คุณออกกำลังกายหรือยังนะคะ ปิ๊งวันนี้มีภารกิจนะคะ เลยยังไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เมื่อวานออกแล้วนะคะ ทั้งเต้นแอโรบิก ทั้งเล่นบาส เล่นปิงปองกับเด็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล่นทุกอย่างนะคะ นอกจากออกกำลังกายแล้วยังได้ สมาคมนะคะ พูดคุยด้วยนะ ซึ่งมีข้อดีมากมายสำหรับใครที่เครียดจากการทำงานมานะคะ หรือเครียดจากปัญหาต่างๆที่คุณเจอในแต่ละวันน่ะนะคะ ปิ๊งให้เลยนะ เคล็ดลับข้อแรกนะ เคล็ดลับข้อแรกนะคะ คือ ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่คุณรักค่ะ หรือกับใครก็ได้เนี่ยกับอย่างเงี้ย คุณไปเข้าสังคมเข้าชมรมนะคะ มันแพงมากนะ คุณรู้ป่ะข้อมูลที่ปิ๊งให้คุณน่ะมันแพงมากนะ คุณสามารถไปรวมตัวกันตามชมรมสมาคมนะคะ อะไรก็ได้เนาะเพื่อให้เกิดอะไรคะ เกิดสังคม ใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอนั่นแหละนะคะ มันนำพา มันเปลี่ยน vibe เปลี่ยน vibration เปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัวคุณนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าทุกเรื่องราวค่ะในชีวิตเราค่ะ มันเป็นเรื่องของพลังงานหมด ความสัมพันธ์ในชีวิตคุณตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของพลังงานในตัวเอง ให้มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอยู่ในพลังงานดีระดับสูงค่ะ ที่ปิ๊งทำคลิปไว้ให้คลิปเรียวคลิปสั้นน่ะ คุณสามารถไปดูได้เลยนะในรายการ High Vibe High Return นะคะ High Vibe แปลว่า vibrations พลังงานดี พลังงานยิ่งสูงค่ะ High Vibe High Return นะคะ มันแปลว่าผลลัพธ์ที่คุณได้รับกลับมายิ่งดีนะคะ ยิ่งสูงมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้กันนะในเรื่องของ การเปลี่ยน vibe การเปลี่ยน vibrations นะคะปิ๊งบอกแล้วนะข้อแรกนะคะ ใช้เวลาร่วมกันกับคนที่คุณรัก ใช้เวลากับคนในครอบครัว แต่ ปิ๊งมีข้อแม้นิดหนึ่ง สำหรับใครนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเราควรมีเวลาครอบครัว เราควรมีspend time the most the quality time คือเวลาคุณภาพร่วมกันกับครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่ปิ๊งจะบอกคือ ถ้าคุณรักลูก ถ้าคุณรักคนในครอบครัว คุณรักคู่ชีวิตของคุณค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ ก่อนที่คุณจะเข้าไปหาคนที่คุณรัก คุณต้องเปลี่ยนแปลงล้างพลังงานลบในตัวคุณทั้งหมด คุณเครียดมาจากงาน คุณมีปัญหามาจากข้างนอก รถติดฝนตก คุณโมโห คุณหงุดหงิด คุณห้ามเอาปัญหาเหล่านี้เข้าไปในครอบครัว คุณห้ามเอาปัญหาเหล่านี้ไปใส่คนที่คุณรัก โอเคไหม แพงมากเลยนะ แพงมากเลยนะคะ ในการที่ปิ๊งจะบอกคุณว่า ทุกครั้งถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่งจริงๆค่ะ คุณจะปรารถนาให้เขามีความสุขอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นพลังงานลบลบอะไรก็ตาม โยนมันทิ้งไปก่อนจะก้าวเข้าสู่ประตูบ้านค่ะ ล้างมันไปให้หมดเรื่องของที่ทำงานและเรื่องของภายนอกค่ะ เป็นเรื่องของข้างนอกหมดละ ณ เวลานี้เป็นเวลาที่คุณกลับเข้าบ้านแล้วค่ะ คุณต้องเปลี่ยน สภาวะอารมณ์ข้างในของตัวคุณใหม่แล้วค่ะ โอเคไหมทุกคน โอเคไหมนะคะ แล้วเคล็ดลับหนึ่งที่ปิ๊งจะบอกได้ก็คือ การออกกำลังกายมันจะช่วยให้คุณอารมณ์ดีขึ้น คุณอาจจะแบบว่าคุณอาจจะบอกว่าทำงานมาก็เหนื่อยแล้วยังบอกให้ออกกำลังกายอีกนะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ เปลี่ยนพลังงานง่ายๆแค่การ กระโดด17วินาทีโอเคไหม17วินาทีพออย่าทำเยอะนะนับ1ถึง17เหมือนเข็มนาฬิกาที่เป็นวินาทีที่เดินนะคะติ๊ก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 17วินาทีแค่นั้นค่ะแค่นั้นคุณจะค้นพบเลยว่าพลังงานในตัวคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องที่คุณเจอมามันเบาลงโอเคไหม โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจะเข้าหาคนที่เรารักด้วยพลังงานดีนะคะด้วยความสุขด้วยคลื่นของความสนุก enjoy นะคุณไม่รู้หรอกเวลาที่คุณเปลี่ยนพลังงานตัวเองที่ปิ๊งบอกให้คุณไปกระโดด17วินาทีเนี่ยบ้านใครที่มีเด็กๆนะคุณกลายเป็นว่าจากที่คุณกล่าวว่าคุณจะทำเพื่อ ลบพลังงานล้างของตัวเองเพื่อล้างพลังงานไม่ดีของตัวเองความเครียดความทุกข์ต่างๆแต่พอลูกเล็กๆของคุณเห็นคุณทำอะค่ะเขาจะขมองแล้วเขาก็จะเข้ามาร่วมด้วยว่าพ่อทำอะไรแม่ทำอะไรอะน่าสนุกจังเลยนะคะแล้วใครที่บ้านไหนที่มีแบบ อะไรสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้เช่นแทมโพลีนอะไรอย่างเงี้ยคุณกระโดดร่วมกันได้เลยเห็นไหมอยู่ดีๆคุณก็มีความสุขร่วมกันขึ้นมาแล้วอ้าวเก็ตหรือยังคะ นี่คือวิธีทวีคูณคุณค่าของความรักในครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบง่ายๆเลยโอเคไหมโอเคไหม นะคะแล้ววันนี้ถ้าใครที่บอกว่าเอาครู แล้วที่บ้านไม่มีแทมโพลีนไม่มีเครื่องออกกำลังกายมีง่ายกว่านี้ไหมแล้วก็อยู่ค่ะแบบคนรักกันสองคนอะครูไม่ได้มีใครหรอก นะคะเคยเห็นไหม เวลาเลิกงานกลับมาคือชีวิตเครียดมากแล้วด่ากันนะคะด่ากันเองไม่ดีเลยคุณชอบเหรอถามตัวคุณดิเวลาเลิกงานกลับมาแล้วคุณได้ยินแบบคนข้างกายคุณอะบ่นหรือว่าหรือด่าคุณอะคุณชอบเหรอ ไม่ชอบปิ๊งไม่ชอบนะคะ รอบตัวปิ๊งต้องมีแต่คนพลังงานดีเท่านั้นนะคะปิ๊งอนุญาตให้คนพลังงานดีเท่านั้นอยู่รอบชีวิตของปิ๊งเลยเพราะฉะนั้นคุณก็เช่นเดียวกัน แล้ววันนี้ทำไมคุณถึงต้อง ได้รับพลังงานดีในสิ่งที่ปิ๊งพูดด้วย ถ้าคุณรู้ว่าการที่คุณอยู่ในสภาวะอารมณ์ของความสุขความสนุกความปิติยินดี enjoy ชื่นชมขอบคุณ เหล่านี้ค่ะพลังงานเหล่านี้ค่ะมันจะยิ่งดึงดูดให้คุณได้รับสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นคุณปรารถนาอะไรอะคะคุณปรารถนาอะไรถ้าคุณกล้ายกระดับสภาวะอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในคลื่นพลังงานดีระดับสูงแบบที่ปิงพูดไม่ว่าคุณปรารถนาอะไรคุณได้รับหมดเลยโอเคไหมโอเคไหมคะทุกคนนะคะ นะคะ มากันที่ข้อ2ดีกว่ามากันที่ข้อ2ดีกว่านะคะข้อ2ค่ะ ข้อ2คือ พูดจากัน ดีๆ และ รู้จัก ชื่นชมซึ่งกันและกันบ้าง เริ่มจากง่ายๆเลยไหม วิธีการนะคะเย็นวันนี้เริ่มเลยคืนนี้เริ่มเลยนะคะ คุณได้ดูคลิปนี้เมื่อไหร่ทำทันทีหลังจาก ดูคลิปจบโอเคไหม เอาน้ำ ไปให้คนที่เรารัก เฮ้ย นะคะ น้ำ ไม่ใส่ยาอะไรนะ <laughs> นะคะ ไม่ใส่ยาอะไรนะ น้ำเปล่าที่สะอาดบริสุทธิ์เย็นสักหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หยุดนะหยุด ครูทำไมห้าม เอาเรื่องจริงวะ นะคะ ปิ๊งเป็นคนหนึ่งที่เคยดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนาะนะคะ แต่ ตั้งแต่โควิดมาปิ๊งหยุดทุกอย่าง แล้วทำไมคะ ได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นตลอดเวลาค่ะ จะเอาเรื่องอะไรคะพิมพ์มาเลย เล่าตรงนี้ไม่หมด มีทั้งเรื่องราวธรรมดามหัศจรรย์ตั้งแต่ เรื่องของความสัมพันธ์ดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น นะคะ แล้วก็ได้รับความมหัศจรรย์ต่างๆมากมายในชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ มันมีงานวิจัยที่ระบุเอาไว้เลยค่ะ ว่าการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเหล้าเบียร์โซดาโค้กทั้งหมดเลยนะ เหล่านั้น ส่งผลทำให้สุขภาพคุณมีปัญหาทั้งหมด เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ทำลายสมองแม้คุณกินแค่นิดเดียว มันก็ทำลายสมองค่ะ แพงปะ ข้อมูลในไลฟ์ที่ปิ๊งให้จะธรรมดาไม่ได้นะคะ จะธรรมดาไม่ได้เลย มันแพงทุกข้อมูลที่ปิ๊งให้เลย เพราะฉะนั้นปิ๊งว่าคู่ควรกับการที่คุณจะแชร์ไลฟ์แบ่งปันไลฟ์นี้ออกไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง ปิ๊งจะปิดไลฟ์แล้วนะ ปิ๊งจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคน นะคะอ้าวเหมือน green screen ไปอีกนะคะ ตอนนี้ background ฉากหลังเหมือน green screen ไหม ที่บอกจะปิดแล้วไม่ใช่อะไรนะคะ แสงธรรมชาติจะหมดแล้วนะคะ แสงธรรมชาติจะหมดแล้ว แต่ว่าดูสิทุกคน สวยไหมนี่สวยไหม เหมือนใช้ green screen อยู่ข้างหลังเลยอะนะคะ แต่มันคือธรรมชาตินะคะ เนี่ย วิธีมีความสุขง่ายๆ นะคะ คือการมองเห็นสิ่งรอบตัวของคุณอะ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณได้รับ เนี่ยปิ๊งก็ขอบคุณธรรมชาติตอนนี้ที่สวยมากๆเลยดูสิคะ เหมือน green screen เลยอะฉากหลังอะนะคะ ดูดิ เหมือน green screen เลยวะ green screen คือฉากที่มันเป็นฉากสมมุติขึ้นมาแต่นี่มันคือ ของจริงอะทุกคนแล้วสวยมาก สวยมากอ้า อย่างงี้นะคะครูกรี๊ดทำไมนะคะลืมอะไมค์อยู่ไกลได้ยินเสียงปะเนี่ยทุกคน นะพูดมาตั้งนาน พูดมาตั้งนานได้ยินเสียงปะเนี่ยทุกคน นะคะ นะคะ สวยมากเลยอะนะคะ สวยมากเลยนะคะ นะคะ โอเคไหมทุกคนสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะปิ๊งว่าปิ๊งจะไปแล้วนะ ปิ๊งจะไปแล้วนะ ส่วนใครนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบไลฟ์แบบนี้ คุณสามารถกดติดตามนะคะ กดแชร์ กดแบ่งปันไลฟ์นี้ไปให้คนที่คุณรักได้เลย หรือคุณดูซ้ำๆฟังซ้ำๆปิ๊งพูดอะไรแล้วเอามันไปลงมือทำนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด โอเคไหมทุกคน โอเคไหมและสำหรับใคร นะคะที่อยากจะเข้ามารับคำปรึกษานะคะในเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่อยากรับคำปรึกษานะคะกับครูปิ๊งนักจิตวิทยาวัยรุ่นและครอบครัวในรอบเดือนมิถุนายนนี้ปิ๊งเปิดรอบให้คำปรึกษาแล้วนะคะคุณสามารถทักเข้ามาสอบถามวันเวลานัดหมายที่คุณสะดวกปิ๊งสะดวกตรงกันนะคะนัดเจอกันได้เลยนะคะแล้วก็โดยส่วนมากปิ๊งจะอยู่แถวแถว เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะสำหรับใครที่อยากมาเจอตัวกันนะคะเป็นรอบราคาพิเศษมากๆเลยนะให้ราคาพิเศษที่สุดเลยปกติราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 3,500 บาทต่อ 1 ชั่วโมงนะคะแต่สำหรับใครที่อยากมาเจอตัวกันในรอบเดือนมิถุนาพิเศษสุดๆค่ะแค่ราคา 1,390 บาทต่อ 1 ชั่วโมงโอเคไหมโอเคไหมต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ นะคะปิ๊งรู้แหละว่า คุณมาคุยกับปิ๊งแล้วคุณจะได้อะไรกลับไปมากมายนะคะคุณจะได้แนวทางแก้ปัญหาชีวิตคุณได้ทางออกคุณได้แสงสว่างคุณได้ระบายความทุกข์และความเครียดคุณได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ safe zone ให้กับพวกคุณอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะนะคะใครสนใจค่ะติดต่อไปได้ทาง LINE แอดครูปิ๊งได้เลยนะคะมีแอดนำหน้า KRUPING แอดครูปิ๊งนะคะมีแอดนำหน้าด้วย KRUPING นะคะ สอบถามทางหรือทาง inbox หรือว่าทาง LINE แอดก็ได้นะคะนัดหมายเลือกวันเวลาที่คุณสะดวกจะมีรอบเช้ารอบบ่ายแล้วก็รอบค่ำเนาะนะคะเลือกได้เลย 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะในราคาสุดพิเศษมากๆที่ไม่เคยให้กับใครที่ไหนมาก่อนเลยนะคะรอบเดือนมิถุนายนนี้เปิดรับแล้วนะคะเปิดรอบรับให้คำปรึกษาแล้วนะคะทักสอบถามมาได้เลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้าย อยากแจกอะนะคะอยากให้โบนัสข้อสุดท้ายซึ่งจริงๆมันแพงและมีมูลค่ามากๆเลยนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะที่บอกว่ามีมูลค่าคือ ถ้าเป็นให้คำปรึกษาหรือว่าให้มันเป็นให้คอร์ส มันเป็นแนวทางแบบ มหัศจรรย์ วิเศษ ยอดเยี่ยมง่ายเบาสบายในการเปลี่ยนแปลงปัญหาทุกๆอย่าง ซึ่งมีมูลค่ามากๆใครอยากได้ค่ะใครอยากได้ข้อมูลนี้นะคะ พิมพ์ 35มาให้ปิงก่อน พิมพ์35มาให้ปิงก่อน พิมพ์35มาให้ปิงก่อนให้ดูบรรยากาศอีกสักรอบหนึ่งนะคะระหว่างรอ35 35ไหม ฟ้าสวยมากเลยเนาะทุกคน ฟ้าสวยมากเลยเหมือนฉาก green screen เลยอะ เหมือนฉาก green screen เลยอะทุกคน สวยเนาะนะคะ นะคะ ข้อสุดท้ายอยากได้ไหมอยากได้พิมพ์35มาให้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปย้อนหลังนะคะคุณก็ยังคงปิงให้ราคานี้นะคะให้ราคานี้จนถึง วันศุกร์นี้นะคะให้ราคาพิเศษจนถึงวันศุกร์ที่ เท่าไหร่15นะคะ15มิถุนายน67เวลา 5:59 น.หลังจากนั้น จะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะเป็น 1,555 บาทโอเคไหมนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์วันนี้นะใครที่อยากเข้ารับคำปรึกษากับปิงนะคะในรอบเดือนมิถุนายนนี้คุณสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะในรอบเวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะเลือกรอบเวลาที่คุณสะดวกค่ะแล้วมาเจอตัวกับปิงได้เลยนะคะในราคาสุดพิเศษนะคะ 1,390 บาทเท่านั้นในรอบเดือนมิถุนายนนี้จากราคาเต็ม 3,900 บาทโอเคไหมทุกคนนะคะ นะคะสนใจทักทาง inbox หรือว่า LINE แอดครูปิงนะคะมีแอดนำหน้า KRUPING นะคะ เดี๋ยวปิงจะไปละนะคะปิงจะไปละนะคะข้อสุดท้ายติดเป็นของขวัญไว้ให้พวกคุณแล้วกันนะคะจนกว่าที่ปิงจะเห็นคอมเมนต์ว่าสนใจแล้วเดี๋ยวปิงมาแจกให้โอเคป่ะโอเคป่ะทุกคนนะคะ นะคะ ให้โบนัสก็ได้นะคะให้โบนัสก็ได้นะคะ ให้โบนัสและนะคะข้อสุดท้ายนะคะในการ ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยทวีคูณความรักที่มีกับคุณมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ปิ๊งขอเรียกศาสตร์นี้ว่า Reboot Healing หรือ Manifest สั่งจิต เคยได้ยินไหมคะเพื่อนๆ Manifest หรือว่าสั่งจิต นะคะสั่งจิตคืออะไร Manifest คืออะไรนะคะมันเป็นศาสตร์ที่ ใครๆก็ทำได้นะจริงๆแล้วอะนะคะ คุณสามารถเนรมิตเห็นภาพล่วงหน้า เห็นภาพล่วงหน้าเห็นคำพูดเห็นการกระทำเห็นความรักที่คุณกับคนในครอบครัวหรือว่าคู่ชีวิตนะคะมีร่วมกัน มันเป็นการที่คุณแค่เขาเรียกว่าอะไร visualization คือการนึกภาพการคิดเป็นเรื่องราวการคิดเป็นภาพมโนอะมโนรู้จักมโนปะเหมือนเวลาคุณฝันกลางวันอะ แต่อันเนี้ย แค่คุณกล้าที่จะฝันกลางวันแบบสนุกสนุก ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกและไม่มีใครมาตัดสินคุณได้ นะคะคุณอยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในแบบไหน นะคะกับคนที่คุณรักกับใครก็ได้นะ ใครที่มีปัญหากันไม่ว่าจะพ่อลูกแม่ลูกนะคะลูกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือสามีภรรยาหรือว่าแฟนกันอะไรเงี้ย วิธีการคือ ให้คุณเห็นภาพในการแบบ พูดคุยกันดีๆพูดคุยกันรู้เรื่องนะคะแล้วก็ ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุขร่วมกัน โอเคปะ เช่น ยกตัวอย่างให้อีกแพงนะคะเช่น วันนี้ปิ๊งอยู่สนามวิ่ง ถ้าคุณกับแฟนไม่เคยแบบ ทำกิจกรรมวิ่งร่วมกันเลยอ่ะให้คุณคิดภาพมันมโนภาพในหัวคุณไปเลยนะว่า คุณกับแฟนนะคะแต่งตัวด้วยชุดที่เซ็กซี่ที่สุด นะคะแล้วมาออกกำลังกายแล้วจับมือกันวิ่งอยู่ตามสวนหรือตามลู่วิ่งหรือตามฟิตเนส ไปคู่กันไปด้วยกันวิ่งคู่กันดูแลกันตลอดทางพูดจาหยอกล้อกันคลุกคลิกคลุกคลิกงุงงิงงุงงิงอะไรก็งุงงิงงุงงิงนะคะงุงงิงงุงงิงกันนั่นแหละคุณเข้าใจนะคะอะไรก็ได้เป็นคำพูดที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเป็นคำพูดดีๆนะคะทำแบบนี้ ทำแบบที่เป็นพูด visualization นะเห็นภาพคุณกับคนที่คุณรักนะในการแบบกลับมาคืนดีกันนะทำดีต่อกันนะคะ มโนภาพอาจจะไม่ต้องนานเริ่มต้นที่17วินาทีอ้าวทำไมต้อง17วินาทีไว้ปิ๊งไปสอนในคอร์สวิชาใจเบาใครที่อยากลงเรียนคอร์สนะคะปิ๊งจะเปิดคอร์สออนไลน์ที่ชื่อวิชาใจเบานะคะวิชาใจเบานะคะ วันนั้นเปิดราคาเอาไว้นะคะในราคาสุดพิเศษ 3,555 บาท 3,555 บาท นะคะเป็นสอนผ่านออนไลน์นะคะวิชาใจเบา ใครสนใจเรียนนะคะวันนั้นนะคะปิ๊งให้ เป็นหลักคิดหนึ่ง ในการที่คุณจะทำให้ความสัมพันธ์คุณรักกันทวีคูณมากยิ่งขึ้น คุณต้องเลือก ที่จะทำทุกสิ่งที่คุณปัจจุบันนี้ที่คุณอยู่กับคนตรงนี้คนตรงหน้าของคุณ ที่ไม่ได้หมายถึงปิ๊งอะหมายถึงคนที่อยู่ข้างกายคุณนั่นแหละคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามนะคะคู่ชีวิตคุณนั่นแหละ เลือกสิ่งนี้ค่ะ สิ่งที่มีชื่อว่าความสุข ถ้าคุณเลือกแค่คุณเลือก แค่คุณเลือก คุณจะเลือกทุกสิ่งที่มันมีความสุข คุณจะไม่เลือกอะไรที่มันเป็นขั้วตรงกันข้ามเลยโอเคไหมคะทุกคน ใครอยากรู้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้นะคะทักทาง inbox หรือ LINE แอดครูปิ๊งนะคะมีแอดนำหน้า KRUPING แล้วบอกเลยว่าสนใจลงเรียนคอร์สวิชาใจเบา นะคะซึ่งปิ๊งจะเปิดเรียนนะเป็นออนไลน์นะคะคุณสามารถทักไปได้เลย CF ได้เลยก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจค่ะเพื่อนๆทักไปได้เลยส่วนไลฟ์นี้นะคะปิ๊งไปก่อนนะทุกคนสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะให้ดูบรรยากาศยามเย็นอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะนี่อยู่กับคนที่แบบรักตัวเองเนี่ยบุคคลที่อยู่ข้างในสนามเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่รักตัวเองนะคะ ออกกำลังกาย นะคะออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ สวยมากเลยนะทุกคน ชอบไหม ชอบไหม ปิ๊งยังชอบเลยคุณชอบไหมปิ๊งชอบมากเลยนะคะปิ๊งบอกแล้วว่าตรงนี้ที่ที่ปิ๊งอยู่ตรงนี้นะคะพลังงานดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นคุณไปเปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองนะก่อนเข้าหาคนที่คุณรักนั่นแหละนะคะเพื่อทวีคูณความรักมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ปิ๊งไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับไลฟ์นี้สำหรับไลฟ์หน้าค่ะเพื่อนๆอยากให้ปิ๊งสอนเรื่องอะไรอยากให้ปิ๊งพูดเรื่องไหนพิมพ์หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือจะทักไปทาง inbox ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวปิ๊งมาสอนให้มาไลฟ์ให้ตอบคำถามของพวกคุณโอเคไหมทุกคนนะคะสำหรับไลฟ์นี้ค่ะปิ๊งไปแล้วค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านค่ะ มีความสุขกับคนที่คุณรักในทุกๆวินาทีในวันนี้วันที่คุณยังมีกันอยู่ข้างกายกันนี่แหละนะคะอย่ารอวันที่มันสายเกินไปใครที่ไม่เคยทำดีต่อกันเลยใครที่ไม่เคยพูดดีต่อกันเลยใครที่ไม่เคยหวานใส่กันเลยวันนี้ค่ะมันได้เวลามงคลละเลิกที่ดีที่สุดแห่งปีค่ะเป็นวันมงคลเป็นวันธงชัยที่คุณจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้แน่นอนค่ะจากครูปิ๊งนักจิตวิทยาวัยรุ่นและครอบครัวแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะคะสำหรับไลฟ์นี้ปิ๊งลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและหากใครสนใจอะไรค่ะ สามารถทักทีมงานไปทาง inbox หรือ LINE @ครูปิ๊งมีแอดนำหน้า KRUPING ได้เลยพบกันในไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้ชมบรรยากาศอีกสักรอบ สวยมากเลยนะทุกคน นี่ อยู่กันตั้งแต่ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าจนตอนนี้ เป็นม่วงแล้วนะคะสวยเนาะ ฉากหลังอย่างกับ green screen นะทุกคน ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย